สวัสดีทุกคน วันนี้เดินทาง มาถึงปั๊ม PT ปั๊มประจำเนาะ ก็แวะดื่มกาแฟสักหน่อย สวยงามไหมทุกคน เขาปรับปรุงใหม่นะทุกคนนะ สวยงามกว่าเดิมอีกแบบหนึ่งอะของเดิมก็สวย พอปรับปรุงใหม่ก็สวยอีกแบบหนึ่งทุกคน ลูกค้าเยอะ ลูกค้าเยอะถึงขนาดต้องยืนเข้าคิวอะทุกคน สั่งแล้วทุกคน รอคิว หามุมนั่งใหม่ดีกว่าทุกคน นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้หรือว่า ตรงนี้ดีทุกคน นั่งตรงนี้นะทุกคน ได้แล้วทุกคน ลูก จริงๆแล้วเครื่องสั่นแล้วเราจะต้องไปเอาเองนะ แต่ว่าปรากฏว่ามันไม่สั่นอะ <laughs> ยายหนูก็เลยเอามาให้อะทุกคนนะ มีการปรับราคาทุกคน ปัจจุบันนี้อเมริกาโน่ตรงเนี้ย 55 บาท ถ้าเกิดว่าอเมริกาโน่เย็นก็จะเป็น 60 บาท มีการปรับราคานะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวเรา กินกาแฟก่อน เราก็ซื้อเนี่ยทุกคนเนี่ย อันเนี้ย ซื้อ1แถม1นะ เนี่ยซื้อ1แถม1 12 บาท เอามาเป็นตัวแกล้ม สับปะรดเหมือนกันเนี่ยทุกคนนะ สับปะรดเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสับปะรดอีกยี่ห้อหนึ่งเห็นไหม เอามาแก้มกาแฟนะทุกคนนะ แล้วก็มีน้ำผลไม้ ของดอยคำตัวนี้ช่วยสุขภาพเยอะนะโดยเฉพาะผู้ชายนะเรื่องต่อมลูกหมากทุกคน โอเคโอกาสหน้าพบกันใหม่ วันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ